ว่านมหานางกวักนะครับนี่ ดอกนี้เพิ่นบานเพิ่นก็ให้โชคนะครับ ที่ให้เลขป้าย 78 7804 แล้วเราโฟกัสผิดไปเอาไปซื้อ 3 ตัวทางท้าย 804 5 ใบนะ ถ้าซื้อ 078 อย่างนี้ก็ โอ้ ได้ตังค์แล้ว ช่างมัน โชคไผบุญมันครับ อันนี้เพิ่นก็ออกให้อีกดอกหนึ่งเด้อ นี่ ชุดนี้ ออกมาให้อีกนะครับ อีกดอกหนึ่ง เพิ่นออกดอกทีไรบอกเลยว่าจะได้โชคมงคลเฮงๆ รวยๆ นะครับ ดูเองนะครับ ดูเอง ดูเอง ไม่ชี้นำ ไม่นำพา อาจจะพาให้ร่ำรวยก็ได้นะครับ ต้องปริศนาธรรมนะครับ ข้อธรรมะเตือนใจนะ เห็นไหมครับ วูบเดียวแห่งชีวิต อ่านเอาเด้อ แคปหน้าจอเอา อาจจะเป็นข้อคิดเตือนใจ อ่านแล้วได้คติธรรมคำสอนนะครับ วูบเดียวแห่งชีวิต แคปหน้าจอเองนะครับ ท่านใดอยากรู้ความหมาย แต่บอกให้อ่านได้ล้วนแต่มีคติธรรมในคำสอนนะครับ ดูเอาเองนะครับ วูบเดียวแห่งชีวิต อย่าคิดไปวูบเด้อ อย่าให้วูบนะชีวิต ต้องพิทักษ์รักษาไว้ดีๆ